วิทยุสื่อสารที่ผ่านการดัดแปลงเครื่องนี้ ถูกมิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือในการโจรกรรมรถยนต์ และลักทรัพย์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน สามารถส่งสัญญาณได้สองความถี่พร้อมกัน และสัญญาณจะแรงกว่ารีโมทรถยนต์ จึงสามารถบล็อกสัญญาณรีโมทรถยนต์ได้ทุกยี่ห้อ ในรัศมี ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตร
คือวงจรในนี้เขาเรียกวงจร resonance นะครับในการสร้างความถี่คล้ายๆการตีกลองนะครับเป็นจังหวะจังหวะ ซึ่งย่านความถี่ที่เราใช้กับรีโมทเนี่ยเราเราไม่ให้กฎหมายไม่อนุญาตให้ให้วอตัวนี้ใช้ แต่เขาไปดัดแปลงแก้ไขปรับเปลี่ยน มันก็ใช้ได้ ซึ่งการทำอย่างนี้ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองคือรีโมทเนี่ยวอเนี่ยปกติเขาจะมีเสาต้นเดียว แต่นี่เป็นการส่งส่งมาสองย่านความถี่ เพราะว่ารีโมทรถยุโรปเนี่ยจะมีสองย่านความถี่เขาจะ interlock เช็คกันตลอดว่ามาไหม เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดมีความถี่เดียวเนี่ยเดี๋ยวเกิดมีการผิดพลาดมีการรบกวนรถเปิดอัตโนมัติอย่างเงี้ยไม่ได้ ซึ่งเขาก็กันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีตัวนี้เขาเขาดัดแปลงให้มันซับซ้อนขึ้นมาอีกก็คือมีสองความถี่เลย ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นในในภาวะปกติ ก็เลยไปรบกวนรถยุโรปได้หมด
เจ้าของรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ไม่เคยคิดว่าจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ เพราะเชื่อว่ารถยนต์ที่ใช้มีระบบ safety ที่ดี และการจอดรถในพื้นที่เปิด จึงไม่น่าจะเป็นเป้าหมาย ประกอบกับการลงไปซื้อของในห้างไม่เกิน สิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งหลังเกิดเหตุทำให้ระวังตัวมากยิ่งขึ้น เพราะคนร้ายนำเทคโนโลยีมาใช้ในการก่อเหตุ
ไม่ไม่เคยคิดเลยค่ะ เพราะว่าแบบทุกที่ที่ไปก็คือมันไม่ได้เป็นที่ที่ปลอับคนหรือว่าที่คือที่ที่ไปก็คือมีมีคนอยู่เยอะแล้วไปตอนกลางวันตลอดค่ะ ก็คือกลับกลายเป็นว่าเขาบอกว่าเนี่ยถ้าทำที่โล่งแจ้งง่ายกว่า เพราะว่าเขาเขาเขาทำเหมือนว่ามันเป็นเจ้าของรถเราเลย เปิดประตูรถเข้ามานั่ง แล้วก็หยิบของแล้วก็เหมือน ปิดประตูออกไปใช่ ก็คือเขาทำให้ไม่มีพิรุธเลยอะค่ะ
การจับกุมคนร้ายที่ใช้วิทยุสื่อสารดัดแปลงรบกวนรีโมทรถยนต์ในพื้นที่ภูธรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าตำรวจเฝ้าติดตามพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้มาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งถูกจับกุมได้ในที่สุด การตรวจเช็ครถยนต์ทุกครั้งหลังการใช้รีโมทในการล็อกรถยนต์ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้ลอดพ้นเงื้อมือของเหล่ามิจฉาชีพได้ สิริพร ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus